โอ้ สวัสดีทุกคน ฝนตกหนักเลยพี่น้องฝนตกหนักเลย ฝนตกหนักคักอยู่แถวบ้าน โอ้โห ลมแหม ลมแรงด้วยฝนลงเม็ดใหญ่ มาดู ดูต้นมะละกอดูต้นมะละกอ โหมันพายุจะชัดเลยน่ะลมแรงขนาดนี้ ดูดู ดูบ้านดูต้นไม้บ้านนู้นนี่ มาอัปเดตมาอัปเดตวันฝนตกวันนี้ มานานแล้วไม่ได้เจอฝนตกหนักขนาดนี้ นานมากนานมาก ปีนี้ไหม ปีนี้เขาก็เห็นฝนตกหนักขนาดนี้ปกติมันสิมาแวบๆเนาะ โอ้เดี๋ยวต้องลมต้องฝนนะ น้ำท่วมซอยคักอย่างไรพี่น้องแต่ซอยนี่นะซอยน้ำที่ท่วมนี่ฝนตกกระเบื้องดอกท่าน ชั่วโมงหนึ่งถ้าชั่วโมงหนึ่งไม่นั่นนะ ไม่หยุดนะน้ำท่วมซอยนี้แน่เลยอ่ะ วันนี้อัปเดตมาอัปเดตฝนตก เออเบาลงแล้วเบาลงแล้วเบาลงไปหน่อยแล้วเมื่อกี้โหแบบชนิดที่ว่าแบบ แบบหนักมากเลย ดูต้นมะดูต้นมะละกอตัวนี้ที่ทาบกิ่งไว้นะ โอ้อีกสักประมาณสักห้าหกวันก็จะไปปลูก โอ้มันได้รับน้ำฝนเนาะมันได้รับน้ำฝนโอ้โหรากออกรากออกแบบ ออกเยอะเลยอะ มาดูฟ้าช่วงนี้นะฟ้าปิด ฟ้านี่ฟ้านี่ปิดสนิทเลย ซาแล้วครับทุกคนซาแล้ว ซาแล้วแต่ว่าน้ำก็คงจะค่อยๆขึ้นนะซอยเนี้ย แต่ก็น่าจะมาประมาณนี้แหละเนอะมันตรงปลายๆเนอะมันจะมีน้ำน้ำเริ่มสูงขึ้นมาหน่อยนึง นี่แหละครับมันไม่ได้ท่วมอะไรหรอกแค่มันขังเฉยๆสักพักหนึ่งก็จะลดลง อืมมันขังในระดับหนึ่งแล้วก็มันจะลดลง นะโอ้เย็นชุ่มฉ่ำเลยพี่น้องเอ้ยขอให้ทุก บ้านทุกที่ทั่วภาคเมืองไทยทั่วทุกภาคทั่วไทยเนาะขอให้ ชุ่มฉ่ำกับสายฝนโปรยปลายมาสำหรับวันนี้นะ เมื่อตอนเที่ยงเที่ยงกำลังร้อนๆอยู่เลยพี่น้อง กระหน่ำลงมาใหญ่เลยเมื่อกี้ ขอบคุณนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ